สวัสดีครับพบกับ O JO ชาแนลนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว การส่งผักให้ลูกค้านะครับผมการส่งผักไปต่างจังหวัดนะทุกคนเรียกว่า เป็นการส่งครั้งแรกนะครับผมหน้าตาจะเป็นไงโปรดติดตามชมนะครับหวังว่าเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรนะครับผมช่วงนี้ก็จะเจอ พายุฤดูร้อนแล้วก็เจอมรสุมอากาศร้อนมากครับผมพุ่งสูงไปถึง40กว่าองศานะทุกคนทำให้พืชผักทางการเกษตรของเราก็ได้รับความเสียหายและก็ตายเยอะมากครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมเดี๋ยวเราพาไปรับชมวิธีการส่งสินค้าให้ ถึงมือลูกค้ากันแล้วก็มีการรีวิวจากลูกค้าด้วยครับผม ครับผมเรามาทำการเก็บผัก ปลอดสารพิษกันครับผมแปลงผักเล็กๆนะครับผมจะปลูก2ที่นะครับปลูกบ้านสวนแล้วก็ปลูกหลังบ้านแม่นะครับผมก็จะมีผัก ฮ่องเต้ผักกวางตุ้ง แล้วก็ ผัก เขียวปลีนะทุกคนเชื่ออมนะครับที่จะส่งให้ลูกค้านะ แล้วก็จะทำการ เอาใบแก่ออกทุกคนแล้วก็จะทำการล้าง เอาดินออกนะครับผมนี่ครับผมก็ทำการล้างเอาดินออกเลยนะทุกคนเพื่อจะให้เขาผึ่ง ให้แห้งสักนิดนึงนะครับผม เพื่อจะได้บรรจุส่งต่อไปนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะรองพื้นด้วยพลาสติกลูกฟูกใบตองนะครับผมที่ก้นกล่องนะ แล้วเราก็ทำการ ห่อผักกันเลยครับผม ด้วยการใช้กระดาษเช็ดชู่นะครับผมพันที่รากแล้วก็รัดยางครับผมแล้วก็ ห่อด้วยใบตองอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อรักษาอุณหภูมินะทุกคนให้ ผักของเราไม่แห้งเหี่ยวนะครับผม ถึงมือลูกค้าจะได้สดๆนะ แล้วก็แพ็คอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมทุกอย่างนะครับผมทำเหมือนกันหมดเลยทุกคน ครับผม ทำง่ายๆครับผมเป็นการทำครั้งแรกของผมนะครับผมก็ อาจจะ มีผิดพลาดบ้างเนาะทุกคนก็สามารถ เริ่มต้นลองผิดลองถูกได้ครับผม เมื่อชำนาญแล้วก็จะเก่งไปเองนะครับผมเชื่อเช่นนั้นนะ จากนั้นก็ทำการปิดด้วยใบตองแล้วก็พลาสติกลูกฟูกครับแพ็คกล่องให้แน่นหนาครับผมแล้วผมจะขึ้นรูปที่ การรีวิวจากลูกค้านะครับว่าไปถึงมือลูกค้านี่ผักสดขนาดไหนนะครับผมนี่นะครับผมก็จะมีใบเหลืองบ้างนะครับผมแต่ก็ยังคงความสดอยู่นะทุกคน พร้อมให้ลูกค้ารับประทานครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับการ ส่งผักปลอดสารพิษไปให้ลูกค้านะครับผมเป็นมือใหม่หัดส่งนะครับผมก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะ ผักก็จะมีใบเหลืองบ้างครับผมแต่ว่ายังคงความสดอยู่เรียกว่า อยากให้คนมาเป็นกำลังใจนะครับผมค่อยๆศึกษาพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมให้มันดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังจะ ทำการเลี้ยง ไม่ว่ากุ้งหอยปลานะครับผมโดยเฉพาะหอยเชอรี่สีทองนะครับผมอนาคตผมก็จะขยายฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็จะมีการส่ง ไปต่างจังหวัดให้ลูกค้าได้ชิมนะครับผมตอนนี้ก็กำลังขยายให้พอเพียงกับ การจัดจำหน่ายนะครับผมก็เลยยังไม่ทันได้จัดจำหน่ายนะทุกคนเพราะว่าเรายังมี ค่อนข้างจะน้อยนะครับผมอนาคตก็จะมีการจำหน่ายทั้งที่ ภายในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้อที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมเข้ามานะ กดเป็นกำลังใจผมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้O jO ชาแนลนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย